มะดัน ประโยชน์และสรรพคุณทางยา คุณค่าทางโภชนาการ ผลมะดัน หนึ่งร้อย กรัม ประกอบด้วย คาร์โบไฮเดรต หกจุดห้ากรัม ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม โปรตีน ศูนย์จุดสาม กรัม เส้นใย ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัม วิตามิน เอ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยสากล วิตามิน บี สอง ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิกรัม วิตามิน ซี ห้า มิลลิกรัม ธาตุแคลเซียม สิบเจ็ด มิลลิกรัม และฟอสฟอรัส เจ็ด มิลลิกรัม ยอดอ่อนมะดัน หนึ่งร้อย กรัม ประกอบด้วย คาร์โบไฮเดรต เจ็ดจุดสาม กรัม ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม โปรตีน ศูนย์จุดสาม กรัม วิตามิน เอ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วยสากล วิตามิน บี หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัม วิตามิน บี สอง ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิกรัม วิตามิน บี สาม ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิกรัม วิตามิน ซี สิบหก มิลลิกรัม แคลเซียม หนึ่งร้อยสาม มิลลิกรัม และฟอสฟอรัส แปด มิลลิกรัม นอกจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้ว มะดันยังมีประโยชน์และสรรพคุณดังนี้ ในทางเภสัชวิทยาพบว่ามะดันมีสารสำคัญ ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกได้ ช่วยแก้อาการไอ ช่วยฟอกเสมหะ ล้างเสมหะ กัดเสมหะในลำคอได้เป็นอย่างดี ด้วยการทำเป็นยาสูตรดองเปรี้ยวเค็ม วิธีการทำเป็นยาดองเปรี้ยวเค็ม ด้วยการใช้ผลมะดันนำมาบดเป็นผงหยาบๆ ห่อด้วยผ้าขาวบางหลวมๆ แล้วใส่ไว้ในโหลแก้ว เติมเหล้าให้ท่วมผ้าห่อยา แช่ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด วัน ในระหว่างที่แช่ให้บีบผ้าห่อยาบ่อยๆ เพื่อให้ตัวยาออกมาเมื่อครบ เจ็ด วัน ให้นำมารับประทานครั้งละ หนึ่ง แก้ว ใบมะดันและรากปรุงเป็นยาต้ม ช่วยแก้ระดูเสียในสตรี แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือจะทำเป็นยาดองเปรี้ยวเค็มก็ได้เช่นกัน ใช้เป็นยาแก้เสมหะ เสมหะพิการ กัดเสมหะในลำคอได้เป็นอย่างดี หรือจะปรุงเป็นยาต้มกินก็ได้ ใบและรากปรุงเป็นยาต้มรับประทานแก้กระษัย ช่วยฟอกโลหิต อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ วิธีการปรุงเป็นยาต้ม ด้วยการใช้ใบหรือผลประมาณหนึ่งกำมือ ใส่น้ำพอท่วมยา แล้วต้มให้เดือดประมาณ สิบ นาที และบางตำราบอกให้ต้มแบบใช้ไฟไม่แรง ให้น้ำค่อยๆเดือด และต้มสามส่วน เคี่ยวจนเหลือหนึ่งส่วน โดยขนาดที่รับประทานคือ ครึ่งแก้วถึงหนึ่งแก้ว หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ ซีซี สรรพคุณช่วยแก้กระษัย ฟอกโลหิต ฟอกประจำเดือน เป็นยาระบายอ่อนๆ แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจาง ไม่ควรรับประทาน เพราะจะยิ่งไปกัดฟอกโลหิตมากขึ้น และอาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ นอกจากมีสรรพคุณทางยาแล้ว มะดันยังมีประโยชน์ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้ เพราะมีสารกลุ่ม เอ เอช เอ และ บี เอช เอ โดยได้มีการนำมาใช้ในวงการเครื่องสำอาง ใช้เป็นส่วนผสมในสบู่ โทนเนอร์ และครีมบำรุงผิวเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการนำมะดันมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ และกรองเอาน้ำมาใช้ บ้างก็ใช้ปรุงในเครื่องดื่ม บ้างก็นำไปใช้ทำเป็นโทนเนอร์เช็ดหน้า